ดูยันลายใหม่อันนี้ยันลายใหม่เปิดกว้างๆสวยไหม ยันลายใหม่นะครับผมนะ เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูอ่ะ นะอันนี้นะครับเป็นยันลายใหม่ของสำนักนะครับ ดูใกล้ๆนะดูนะอันนี้อันนี้เขาสักชื่อแม่พ่อไว้ครับพ่อสิทธิ์กับแม่สิงห์นะไอ้แม่แสงหรือวะ อันนี้เป็นชื่อผมนะว่าศรัทธานะครับอันนี้เป็นลายนะครับลาย ลายใหม่ของเราเลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการนะครับที่จะมาสักยันต์นะครับผมนะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้นะเราลองภาพแผ่นไกลๆนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้เห็นนะครับผมนะอันนี้ ลายใหม่นะครับลายใหม่เรานะครับผมนะ เรามาดูน้องนัทกับคู่เขยคู่ฝันนะครับที่ประจำสำนักนะครับนะอันนี้ดูนะครับดูนะ หัวกับเมียสักให้กันนะครับ อันนี้ ดูหน้านะครับนี่นะดูดูดูคู่เขยคู่ขวัญนะครับ อันนี้ของเจนัทนะครับหน้าหน้าด่านะครับตอนแรกไม่บอกว่าจะเอาลายใหญ่นะครับจะได้เอานี้ขึ้นบนนะครับเพราะเอานี้ขึ้นบนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี่ไปรับนะครับดูนะครับอาจารย์โอ๊ตนะครับนะฝีมือนะครับฝีมือ นะ ดูความสวยสดงดงามนะครับอันนี้ก็เรียกว่าชุดคู่นะครับ ชุดคู่นะ น้องนัทโตมอนนะครับผมนะ ไอโตยอนโตยอน อ๋อโตยทรนะครับโตยทรนะ สักยักษ์ สักยักษ์นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสังวานนะครับผมนะเป็นเส้นสังวานนะครับแล้วประจำก็ขึ้นยอดนะ อันนี้มาดู ดูดูดูคนนี้นะครับอันนี้ก็เอาใหญ่ๆนะครับนี่จะบินได้นะครับผม นะ อันนี้น่าน่าจะบินได้นะครับอันนี้เอาใหญ่ครับเน้นใหญ่นะครับผมนะ จะบินได้แน่นอนนะครับดูตรงแล้วนะครับนี่อาจารย์ทิวนะครับผมนะ ดูความสวยสดงดงามนะครับ อาจารย์ทิว สักนะครับดู นิดนึงครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับผมนะใกล้แล้วนะครับตั้งนี่ประมาณกี่ชั่วโมงวะทิว ห้าชั่วโมงนะครับอันนี้ห้าชั่วโมงนะห้าชั่วโมงนะครับมาเต็มเวลาดูนะครับนี่อาจารย์ไมเคิลนะครับ ลายใหม่นะครับ นี่เล็กๆนะครับดูนะครับอันนี้เล็กนะครับน่ารักนะครับดูนะครับผมนะ น่ารักอันนี้ก็เอาเล็กนะครับแต่เล็กๆก็จะยากนะครับเล็กๆจะยากกว่าใหญ่ไหม เล็กยากกว่านะครับนะแต่ว่าจะดูสวยนะครับนะดู ดูแล้วกันนะครับอันนี้นะครับ เล็กๆเห็นไหมเดี๋ยวรอดูอาจารย์ไมเคิลเขาเขาเขายกเข็มแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับเขาก็ดูเล็กๆก่อนแล้วกันอ่ะดูอันนี้เล็กนะครับอันนี้จะเล็กน่ารักนะครับผมเนี่ย อ่าดูนะครับตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วสุดท้ายอดไม่ได้ครับเอาไปเลยนะครับผมนะ สวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามครับ อันนี้ก็ขาวมาเชียวนะครับ นี่ก็ลายยักษ์ธรรมดานี่ครับดูไกลๆนะครับสวย สวยนะ สวยเอามาเดี๋ยวปลุกแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวปลุกแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวปลุกแป๊บนึงครับเดี๋ยวไล่ไปก่อนนะเดี๋ยวว่า มานั่งขัดสมาธิหนู ด้วยใจศรัทธานะครับอันนี้ก็รับโซดาครับ รู้ว่าอาจารย์ชอบนะครับเรื่องนะครับโซดานะแล้วก็พร้อมกับอะไรนะอันนี้มันเอามาครับรีเจนซี่เลย นะใช่ไหม รู้ใจอาจารย์นะครับแตกได้ ไม่เป็นไร นะอันนี้เครื่องสำอาง ครับ โอ้โหนี่เอาพร้อมเลยนะ อะไร มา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 เอาหน้ามาอันนี้ของมึงใช้ใช่ไหมมาเอาหน้ามา แม่ หน้ามึง ไปแล้ว หน้ามันนี่แม่ อ่ามาครบต้องใช้นะครับผมนะมึงเอามาให้กูมึงเอามาให้กูละเลงได้จัดให้ ได้เป็นมงคลนะครับผมนะ สิริมงคลนะครับ อะไรกับแท็กซี่ไม่ต้องกลัว อันนี้อะไรไม่ต้องหอม จะได้ใช้ครบ เอากลัวรักกลัวหลงนะ กลัวรักกลัวหลง ไม่เอาเงาอะไร เอาเงินเอาเงินโอ้โหอีห่าเอาเงินเอาได้ อีสัตว์เอาเงิน ถ้าเป็นกูนะเอาเมีย อืม อืมอ่ามึงใช้ นี่ นี่ครับผมนะ มาครับตาดูยันนะครับไปดูยันนะดูยัน เอารวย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 นะรวยปังๆนะ เอาเยี่ยมหัวเลยอ่าในข้อให้เหยียบหัวเองนะครับผมนะคือความศรัทธานะครับผมนะเจริญเจริญเด้อนะเจริญทองนะนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือเสื้อนะ เออใช่นะ เสื้อ นี่ยันอาวุธ คนเลยอิจฉากูเยอะไงสัตว์รู้สึกกูเยอะเลย ใช่ไหม คนเริ่มดังนะไอ้เหี้ยเริ่มมีชื่อเสียงคนแม่งเริ่มอิจฉาแล้วก็ด่าเขาใช่ป่ะทำแบบเขาไม่ได้ ลองไปดูในการรับรองที่สัตว์ โอเครวยๆเลยกลับไป เอาเงินอย่างเดียวทำงานอะไรวะ อ๋อโอเคโอเค เอาเอาเงิน อันนี้คืออันนี้ก็นี่เหมือนกันนะดูแลปลุกนะนี่นะ แม่เห็นไหมครับ อันนี้ แทบจะบินได้นะครับนะมาปลุกก่อนนะทำไมได้ นะ ดูด้านข้างก่อนนะครับดูด้านข้างก่อนตัวนี้ศรัทธาไม่ศรัทธานะครับเอาข้างไปก่อนนะครับดูข้างเป็นพรีเซนเตอร์นางแบบนี่นี่ ยันยัน แล้วก็มาอันนี้ครับอันนี้เขาขอใหญ่ๆนะครับผมเขาชอบใช่ นะ เขาจะติดปีกแล้วกลับไปนะ ตานะ เวสะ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  เวสะมุสะเอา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  เอา เอาเอา เออเอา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  เอาเอา เอา เอา เอาเอา เออเอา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 ออกมาออกมาเอ้ยเอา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 ลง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 เอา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  อะไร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 เอามือของเวสะมุสะแล้วลงมาประทับเวสะโหสะแล้วก็อะไรเวสะมุสะนะเอาเอาเอา เออเออเออ เออ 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 เออเอาเอาเอา อะไรยักษ์มา เออเอา เออเอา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  เออเอาอีวันพลันเอาเออเออ เออ เอา เอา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  เอา เอา เอาเออ ลายใหม่ลายใหม่ต้อนรับใหม่เออ แล้วยันมีชีวิตนะ ยันไม่มีชีวิต เอาเอาเอ อเอาดูแลปกปักรักษาล่างนะ โอ้ยสัตว์เดี๋ยวเหนื่อยแต่พอไอ้เหี้ย แต่พอไป สัมภาษณ์หน่อยอาการหน่อยหน้ากล้องหน่อยรู้สึกไงบ้างสักเสร็จ ถามว่าหน้าม้าอีกเหี้ยหน้าม้าเหี้ยอะไร เออขอให้กดนี่นะ อ่าขอให้กด หมดสิทธิ์ด้วยไปนะเออขอให้เป็นกำไรขอให้เป็นมงคลนะขอให้เป็นสังวานนะปกปักรักษามึงนะเออเอานะนะนะ เออนะเอาไปนะขอให้หลุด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 นะดูเอาไปมึง ไปทางดูครับเพื่อยัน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  ยันเทวยักษานะครับเดี๋ยวไปดูน้องนัทดีกว่านะกับคู่เขยคู่ขวัญนะครับผม น้องนัท เจ็บไหมน้องนัท
เจ็บ
เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บ
เจ็บเหรอทำไมนั่งนิ่งเชียว เจ็บแต่มีความสุขใช่ไหม ไม่มียาชานะครับอันนี้ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับผมนะอันนี้น้องนัทเรานะครับ เจ็บนะครับแต่อันนี้มันรับกันพอดีนะครับอันนี้เป็นฝีมือของอาจารย์โอ๊ตนะครับใครเป็น เอฟ ซี ได้นะครับสวยนะครับสวยนะครับดูนะดูดูครับดูความสวยงามนะครับผมนะ ความสวยงามนะครับของ อาจารย์โอ๊ตนะครับในการสักนะครับผมนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำยอดรับกันนะครับคือห้ายอดเนี่ยนะพี่ต่อเนี่ยคือพระเจ้าห้าพระองค์ครับหรือว่าพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมนะ อันนี้เป็นลายใหม่นะครับผมนะหลายๆคนก็เดินทางเข้ามาเอาแล้วนะครับสำหรับสำนักเรานะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นลายลายเก่าเรานะครับลายเทวยักษานะครับ อันนี้เป็นลายเก่านะครับผมนะอันนี้ อันนี้นะครับอันนี้ก็คืออาจารย์ทองนะครับอันนี้นะ ขาวๆก็จะสักดูค่อนข้างที่จะน่ารักและสวยนะครับผมนะใครจะเดินทางมาสักนะครับวันนี้นะครับสักได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครพลาดวันนี้ก็วันศุกร์และวันเสาร์นะครับนะศุกร์กับเสาร์นะอันนี้ดูลายเล็กแล้วกันดูลายที่เล็กๆนะอาจารย์ไมเคิลนะครับ น่ารักครับลายเล็กๆนะถ้าเกิดสักข้อมือเหมือนนาฬิกาก็สวยนะครับลายนี้นะครับนะดู อาจารย์ไมเคิลนะครับ นำดูอาจารย์ไมเคิลนะนั่งล่างลายเล็กๆนะครับ ดูได้ครับนะดูนะครับผมนะอันนี้กำไรก็คือกำไรชีวิตนะครับเป็นมงคลชีวิตนะครับอันนี้คือมงคลแขนนะครับก็เป็นมงคลชีวิตนะครับ เป็นมงคลนะครับในการสักอันนี้เป็นใช้วิจารณญาณนะครับในการ รับชมแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็พันธุรัตน์นะครับอีกคนหนึ่งครับพันธุรัตน์เฮ้ยมึงปลุกยังวะเนี่ย โอ้ยอีหอกหักไอ้เหี้ยกูต้องปลุกแล้วอันนี้คือลาย ลายแรกเลยนะครับของสำนักนะครับอันนี้เขาเล่นไฮไลท์สีนะครับอันนี้เป็นของ อันนี้อาจารย์อะไรสักว่าอาจารย์อาจารย์ทองนะครับผมนะอันนี้เล่นไฮไลท์นะครับวันนี้นะอาจารย์ทองสักนะครับนะก็จองใครอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวปลุกเขาก่อนเอามาเข้ามา หันหลังเลยพันธุรัตน์ ยัดสีหลับตาไวนะ หลับตาติดสมาธินะหลับตา
เพราะทำไมมันเยอะจัง
เอายักษ์ไป อันนี้อันนี้ก็เป็นยันธรรมดานะครับเป็นลายนะผมนะ ยันธรรมดานะ โอเคเอานะครับ โอเคนะ อันนี้ดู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 นี่ก่อนนะครับ โอเคนะครับนะโอเคนะครับอันนี้เป็นยันเป็นยันในนี้ธรรมดานะเป็นยันนี้ธรรมดานะผมนะอันนี้นะ ดูแล้วกันนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว นะสิ้นสุดการไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวปลุกยันนิดนึงนะครับผมนะ